โอเค สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีวะ วันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะครับนำเสนอเกี่ยวกับแบรนด์ Supreme แบรนด์ streetwear ที่ทุกคนอาจจะเคยคุ้นหูคุ้นตากันมาบ้าง แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้ว Supreme เนี่ยคืออะไรนะครับ จริง ๆ แล้ว Supreme เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างได้รับความนิยมมาก ๆ ในปีที่ผ่านมาปี 2 ปีที่ผ่านมานะครับแต่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด -19 ก็อาจจะมีอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แบบบูมมากเท่าแต่ก่อน โอเค วันนี้ก็จะมาเล่าประวัติคร่าวๆของ Supreme ให้เพื่อนๆได้ฟังดูก็แล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะจุดเริ่มต้นของ Supreme เนี่ย คนที่ก่อตั้งแบรนด์ Supreme ขึ้นมาชื่อว่าเจมส์เจบเบียครับ เป็นชาวอังกฤษนะครับโดยที่ชีวิตในวัยเด็กเขาเนี่ย พ่อเขาเป็นทหารอากาศนะครับ แล้วก็แม่เป็นครูสอนภาษา แล้วก็ตอนช่วงที่เขาอายุ 10 ขวบพ่อกับแม่เขาได้เลิกกันไป เป็นช่วงชีวิตในวัยเด็กของเขา แล้วทีนี้พอเขาโตมาจนเขาอายุ 19 ปี เขาก็ได้เข้ามาทำงานที่สหรัฐอเมริกาที่นิวยอร์กนะครับ โดยงานแรกที่เขาทำเนี่ยคือการขายเสื้อผ้าอุปกรณ์ streetwear นะครับ เป็นร้านของตัวเองในปี 1983 นะครับ แล้วก็ได้ทำงานที่ร้านที่ชื่อว่า Parachute ที่อยู่ใน Spring Street นะครับ แล้วก็ในปี 1989 เนี่ยเขาก็ได้เก็บตังค์แล้วก็มาเปิดร้านที่ชื่อว่า Union NYC นะครับ โดยร้านเนี้ยเขาจะขายอุปกรณ์ streetwear เหมือนเดิม แต่ว่าจะมีเน้นอุปกรณ์ที่เป็นของแบรนด์ Stussy ที่เป็นแบรนด์ยอดนิยมณขณะนั้นด้วย หลังจากนั้นในปี 1991 นะครับเจมส์เนี่ยเขาได้มีโอกาสได้คุยกับชอลสตูซี่นะครับเจ้าของแบรนด์ Stussy นี่เขาก็เลยมีโอกาสได้มาเปิดร้านที่เป็นร้าน Stussy เองเลย แต่เป็นสาขานิวยอร์กนะครับก็ในปีนี้เขาก็ได้เปิดร้านแล้วก็ได้ทำงานร่วมกับชอลสตูซี่นะครับก็เลยมาเปิดร้านเป็นร้านแบรนด์ Stussy เป็นของตัวเองก่อน แล้วพอทำงานมาเรื่อยๆครับพอเขาเริ่มทำงานมาเรื่อยๆเขารู้สึกว่าด้วยความที่เจมส์เนี่ยเขามีเพื่อนเป็นเขาเรียกว่า skater นะครับหรือว่าคนเล่นสเก็ตบอร์ดนั่นนะครับเขามีเพื่อนอยู่ในแวดวงนี้เยอะ แล้วทีนี้เขารู้สึกว่าทำไมแบรนด์สเก็ตบอร์ดดังๆของอเมริกาเนี่ยมีนะแต่ว่าเสื้อผ้าไม่ค่อยมีเลยเขาเลยมีความรู้สึกว่าสนใจอยากจะทำเกี่ยวกับเสื้อผ้าของแบรนด์ที่เกี่ยวกับสเก็ตบอร์ดเพราะมันยังไม่มีใครทำนะก็เลยไปเจอ location หนึ่งที่แบบว่างๆโล่งๆนะครับพื้นที่ข้างในเยอะๆก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเปิดทำธุรกิจขายเสื้อผ้าที่เกี่ยวกับสเก็ตบอร์ดเนี่ยสักแบรนด์ที่นี่เขาก็เลยใช้เงินจำนวนประมาณนะครับประมาณ 12,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐณตอนนั้นนะเพื่อที่จะเปิดร้านขายเสื้อผ้าเป็นแบรนด์ที่ทำเพื่อนักสเก็ตบอร์ดโดยเฉพาะ ซึ่งก็คือแบรนด์ Supreme ที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้นะครับในปี 1994 นะครับก็ได้กำเนิดร้านที่ชื่อว่า Supreme สาขาแรกขึ้นมาที่ นิวยอร์กนะครับ โดยที่คำว่า Supreme เนี่ยที่เขาตั้งเป็นชื่อนะครับ แบรนด์เนี่ยเขาบอกว่าเขาตั้งชื่อขึ้นว่า Supreme ความหมายของมันดูเท่ดูมีพลัง เขาก็เลยตั้งว่า Supreme เฉยๆ แล้วก็โดยการเปิดร้าน Supreme เนี่ยเขาจะทำข้างในให้มันโล่ง มีพื้นที่โล่งเยอะๆ เพื่อที่จะให้นักสเก็ตบอร์ดเนี่ยสามารถขี่สเก็ตเข้ามาในร้านได้เลยนะครับ แล้วก็ในร้านเนี่ยกลายเป็นแหล่งชุมชนขนาดย่อมๆของนักสเก็ตบอร์ดนะครับนักสเก็ตบอร์ดแถวนั้นก็จะรู้จัก แล้วก็ไปเจอกันไปพบปะกันแลกเปลี่ยนความรู้กันที่นั่นอยู่เยอะมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็คอลเลกชันแรกที่ Supreme เขาทำก็คือเสื้อยืดนะครับทำออกมาทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ รุ่นแรกคือเป็นลาย Box Logo ของ Supreme นะครับตัวที่ 2 เป็น Afro Skater นะครับ แล้วก็ลายสุดท้ายเป็นรูปของชายคนหนึ่งเป็นตัวละครจากหนังเรื่อง Taxi Driver นะครับ โดยที่เมื่อมีนักสเก็ตเข้ามาซื้อของหรือเข้ามาดูของในร้านมากขึ้นนะครับ คนภายนอกที่ไม่ใช่นักสเก็ตเนี่ยก็เริ่มจะรู้จักแบรนด์ Supreme ขึ้นมาแล้ว ถึงแม้ว่าณตอนนั้นนะครับจะยังไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ตาม แต่ข่าวของแบรนด์เนี่ยก็ดังแล้วก็โตขึ้นไวมาก แล้วก็เลยกลายเป็นว่าไม่ใช่เฉพาะนักสเก็ตบอร์ดนะครับที่รู้จักเสื้อผ้าแบรนด์นี้ กลายเป็นว่าคนปกติทั่วไปให้ความสนใจกับแบรนด์ Supreme มาก เพราะว่าแบรนด์ Supreme เนี่ยจะทำเสื้อผ้าหรืออุปกรณ์ต่างๆ ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ จะมีความโดดเด่นในตัวเองมากๆ ก็เลยทำให้เป็นที่ชื่นชอบของผู้คนในขณะนั้น และปัจจุบันเนี้ย Supreme ก็เขาได้ collab ไปเยอะมาก ล่าสุดนี่ก็จะเป็น Oreo นะครับ ก็จะเป็น Oreo ที่เป็นสีพิเศษ แล้วก็จะมีคำว่า Supreme ในนั้นนะครับ คือ Supreme ตอนนี้ไม่ใช่แค่อุปกรณ์ที่ใช้ได้อย่างเดียว สามารถกินได้แล้วด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นคอลเลกชันที่มีความแปลกและก็น่าสนใจพอสมควรนะครับ แล้วก็หน้าตาของช็อป Supreme แต่ละสาขาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ครั้งต่อไปเดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องอะไรเนี่ย ก็คอยติดตามกันด้วยแล้วกันเนาะโอเคครับ เจอกัน